ครับผมก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับผมแล้วก็จริงๆนึกว่าเป็นงานแบบว่า
<laughs> งานแบบกันเอง
<laughs> นึกว่าก็ใช่นึกว่าเป็นงานไลฟ์แบบว่าที่เราเคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่าจะมีพวกพี่ๆสื่อมาเยอะขนาดนี้ก็ทำให้ตื่นเต้นขึ้นมาเยอะเลยครับผม
อืม
อย่างกิจกรรมวันนี้จะมีอะไรบ้างคะ
ก็เรา <laughs> ใช่
ก็ต้องรอติดตามดูในไลฟ์ครับแต่ก็พวกเราก็จะทำให้สนุกที่สุดครับ
ก็น่าจะเดาได้นะว่าเรามาที่ไหนนะ
ใช่
พร้อมไหมคะพร้อมไหม
โอ้อยู่แล้ว
พร้อมครับพร้อมพร้อมมากและนี่สาย
ปกติเล่นกีฬาแบบนี้ไหมคะเล่นกิจกรรมแบบนี้ไหม
ปกติผม ถ้าว่างๆนะผมจะชวนเพื่อนไปขับรถ drift กันนะผมแต่ว่าโอคาร์ไม่ได้เล่นมานานนะครับก็อยาก
อืม
มาลอง <laughs> ใช่
เรา
<laughs>
ใช่
ก็เป็นสายความเร็วอยู่นะใช่ไหม
ก็นิดหน่อยครับผม
แล้วบิวล่ะคะ
ของบิวก็ชอบขับรถอยู่แล้วครับแล้วก็ที่ภรรยาเขาก็มีสนามโกคาร์ทแบบนี้เวลาตอนอยู่ชลบุรีก็กลับไปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าวันนี้ก็คือพร้อมเต็มที่
พร้อมครับถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุก่อน
ไม่มีไม่มี
<laughs> ไม่มีหรอก
อ่ะพูดถึงเรื่องของการช้อปปิ้งของเราหน่อยสิไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อืม
โอ้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออนไลน์
<laughs> เอาใครก่อน
<laughs> ใช่ไหม
โอเค
ช่วงนี้ช็อป กล้องฟิล์มเยอะอยู่ครับผมช่วงนี้บอกว่ากำลังอินกับกล้องฟิล์มกับฟิล์มนะครับผมน่าจะ
อืม
ซื้อฟิล์มมาหลายม้วนอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายหรือเปล่าครับผม
แต่อย่างของบิวนี่คือคติประจำใจอะไรนะชอบก็จัดประหยัดทำไมใช่ไหมอ่ะ
เออ ชอบก็จัดประหยัดทำไมครับแต่ก็
เออ
รู้สึก คำนี้ใช้บ่อยไปแล้ว <laughs> ก็ต้องประหยัดลงบ้างแต่ก็ต้องใช้ต้องช็อปแล้วเพราะว่าเราเป็นสายช็อปอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แต่วันนี้โปรแรงขนาดนี้นี่คือยังไงเอ่ย
โอ้ใครจะอดใจไหวอ่ะ
ใส่ตะกร้าไว้เต็มเลยไหมคะตอนนี้
เล็งอะไรไปบ้างคะเล็งอะไรไปบ้าง
<laughs> โอ้ช่วงนี้ก็เน้นบำรุงหน้าอย่างเดียวครับก็เน้นเป็นในทางแบบครีมบำรุงเซรั่มนู่นนี่นั่นเลยครับ
อ๋อแต่ทางนู้นก็คือเป็นอุปกรณ์กล้องฟิล์มใดๆแต่ทางนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์หน้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
ครับผม
มีให้อวดทุกอาทิตย์ครับ
เออ
มีแนะนำกันไหมคะแบบว่าเออตัวนี้ดีอันนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อช่วงนี้ต้องเก็บสต็อกฟิล์มนะเพราะราคามันขึ้นแล้ว
<laughs> เก่งกับไรเวอร์
ใช่
อ่ะแล้วถ่ายอะไรเป็นพิเศษไหมคะเวลาแบบว่า ใช้กล้องฟิล์มค่ะ
อ๋อคือก็พกไปตอนเราไปคือเราเพิ่งมี World Tour กันนะครับแล้วก็ผมก็พกแบบว่ากล้อง
อืม
compact ไปเพื่อจะไปถ่ายแบบว่าเก็บ ความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยครับใช่จะไปถ่ายเพื่อนๆถ่ายเวทีถ่ายพวกพี่ๆทีมงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความทรงจำ ตอนนี้ก็เหมือน แพร่กระจายไปเรื่อยๆครับก็นักแสดงในคินพอหลายคนก็เริ่มมีกล้องฟิล์มเป็นของตัวเองกันแล้ว
ใช่ อยู่ดีๆก็มีแบบว่า <laughs> ใช่กล้องฟิล์ม
ชวนให้แฟนๆมาแบบว่าช้อปปิ้งกันดีกว่าค่ะ โปรแรงขนาดนี้
อ่า
ใช่ครับผมถ้าอย่างที่คุณจักรพันธ์ชอบพูดนะครับถ้าชอบก็จัดประหยัดทำไมนะครับผมโปร 11.11 นี้น่าแรงที่สุดแรงมากเลยครับผมแล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาช็อปกันให้มันๆเลยนะครับ
แรงมาก ใช่แล้วก็11 11เขามีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาช็อปกันก็รับรองว่า ไม่มีอะไรสนุกกว่าการใช้เงินแล้วครับ
เออ ไม่เบา งั้นถามถึงเรื่องที่เพิ่งกลับจาก World Tour นิดนึงเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อย <laughs> ไม่แต่ว่าก็คือเหนื่อยแต่ว่าก็สนุกมากๆครับผมเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยคิดว่าจะมีในชีวิตเลย
โอ้ อืม สำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่าผมกลับมาแล้วผมเหงาอะ
อืม
รู้สึกว่าตอนมี World Tour อยู่มันแบบมันมีแต่ความวุ่นวายมันมีความเหนื่อยทุกคนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแต่พอมันเสร็จหมดแล้วเราก็กลับมาบ้านเราก็รู้สึกว่า คิดถึงเสียงวุ่นวายนั้นจังเลยอยากให้กลับมาอีกครับ
เฮ้ยโปเขาบอกว่าเหงาเหมือนกันเนี่ยแสดงว่าคือที่นู่นสนุกสุดๆเลยใช่ไหมเนี่ย
สนุกมากครับ
แสดงว่าจะต้องมีแบบต
เหงาแบบนี้ต้อ่ง
อไปหรือเปล่าเอออันนี้คือเพิ่งจะ 5 ประเทศไหม
เออ
I don't know.
ไม่รู้ครับ
<laughs>
<laughs> อาจจะ
มีเสียงเรียกร้องมาเยอะไหมคะที่จะให้เราแบบไปต่อ
อู้มีครับเยอะมากครับก็
โอ้โหมา ใช่
แบบไหน
พวกเราก็อยากทำต่อเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่
ประทับใจอะไรบ้างคะที่ไป
โอ้คือ
โอ้อย่างแรกเลยก็เป็นแฟนคลับครับที่ไปให้กำลังใจแล้วก็ทุกคนเนี่ยน่ารักกับพวกเรามากแล้วก็พวกเราเนี่ยทำเต็มที่แล้วก็ผมเนี่ยภูมิใจในตัวทีมงานทุกคนแล้วก็ตัวนักแสดงเองด้วยครับ
yeah sure อืม ใช่คือของผมประทับใจก็อย่างที่บิวพูดก็คือแฟนๆแล้วก็ทีมงานไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าทีมที่ทีมผู้จัดหรือว่าทีมBe On Cloud ของเราเองอะคือผมภูมิใจแล้วก็ประทับใจทุกๆคนมากที่บอกว่าในช่วงเวลาที่วุ่นวายอย่างที่บิวพูดมันก็จะมีเวลาแบบที่ทุกคนแบบว่าฮึบขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันออกมาดีให้ได้ครับผม
อืม
เหมือนอันนี้ก็คือเราแบบว่ากลับมาเพิ่มพลังตัวเองเหมือนพักนิดนึงหรือเปล่าเพื่อเตรียมอะไรต่อหรือเปล่า
อืม
<laughs> ใช่ก็เหมือนได้กลับมาพักผ่อนแล้วก็ช่วงนี้พวกเราก็ลุยสายงานลุยสายงานอย่างเดียวแล้วก็
อ่า
อยากจะทำโปรเจกต์ใหม่ๆเหมือนกันครับ
แล้วงานเขาดาวน์นี้อะไรยังไงบ้างเอ่ย
กับปีใหม่นี้ที่หินกันมา
อ๋ออันนั้นคือแบบว่าแค่หิน
ยินเฉย
นิดหน่อยครับผมเพราะไม่อยาก spoil ครับผมเอาไว้แค่นั้นก่อน
ๆเอาไว้แค่นั้นก่อน
แสดงว่ามันจะต้องยิ่งใหญ่
ครับ
<laughs>
<laughs>
<laughs> เอาไว้แค่นั้นก่อนแต่ต้องยิ่งใหญ่ใช่ไหม
ไม่บอกเลยไม่บอกอะไรเลยไม่ใบ้อะไรเลย
บอกไม่ได้จริงๆครับผม
โอ้ พวกผมก็รู้เท่ากันทุกคนนะครับ
<laughs>
เราจะเป็นขนาดมือว่ายิ่งใหญ่แค่ไหน
เขาบอกงานในฮองานในฮอ
เออเขาบอกงานจัดในฮออโป
ในหอ
อโปบอกงานจัดในฮอ
ประมาณนี้ หรือเปล่า
ทำไมดูไม่เท่ากันเลยอ่ะ
เอา save ไว้ก่อนนะแบบว่าเอา
<laughs> save ไว้ก่อน
save ไว้ก่อน
ประมาณนี้
ต้องถามว่าเราเตรียมอะไรพิเศษด้วยหรือเปล่าดีกว่าเพราะว่า special เลยนะส่งท้ายปีใด
อื ม
โอ้อ่า
โอเคก็เป็นแบบช่วงเทศกาลนะเนาะก็อยากจะมอบส่งความสุขให้ทุกๆคนก่อนปีใหม่เนาะก็อยากจะ ทำอะไรเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้เห็นกันครับ
เล็กๆน้อยๆ
<laughs> เล็กน้อย
<laughs> ครับผม
ๆเล็กน้อยจริงๆใช่ไหม
เล็กน้อยจริงเล็กน้อยจริง
ใช่ครับ
แล้วจากนี้อะคะเราจะมีอะไรที่แบบว่าเตรียมไว้ให้เจอกับแฟนๆอีกไหมเอ่ย
จากนี้เหรออ่ะ
จาก
มีอะไรปะ
ก็อย่างที่รู้นะว่าเรากำลังจะได้ไป ต่างประเทศอีกทีหนึ่งครับผมแล้วก็ได้ไปสิงคโปร์ก็ ตื่นเต้นที่จะได้ไปเจอแฟนๆ
อืม
ครับผมแต่ว่าคือจริงๆผมไม่กล้าพูดเพราะว่าไม่รู้ว่าสามารถพูดอะไรได้บ้าง
<laughs>
แล้วก็ เรายังมีโปรเจกต์ครับผมเรามีโปรเจกต์ ในอนาคตอยู่แต่ว่าคือพูดไม่ได้จริงๆตอนนี้
พูดไม่ได้จริงๆครับ
ไบเบิ้ลพูดไม่ได้บิวพูดได้ไหม
<laughs> เขาบอกว่าพูดไม่ได้ผมก็ไม่ได้พูดได้
โอเคกันฝากละกันเนาะ
ครับ
ฝากให้ติดตามพวกเราค่ะ รวมถึงงานวันนี้ด้วย
โอเค
I can do it in English. Go ahead.
โอเค ก็ สำหรับงานวันนี้นะครับ 11 11 Sale Fest นะครับ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับ แล้วก็ในไลฟ์วันนี้สนุกแน่นอนครับ แล้วก็มีโปรเจกต์ถัดๆไปจะมีอะไรผุดขึ้นมาอีกไหม ก็สามารถรอติดตามได้ของทาง Be On Cloud เลยครับผม
All right, guys, don't forget to follow us on Be On Cloud social media channels. And for today, 11/11 sale for Central and Robinson. Don't forget to come watch the live and help us.